สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วหรือใน อี พี ที่แล้วนะคะ ครูฝนได้สอนไปในเรื่องของอักษรไตรยางศ์นะคะ นักเรียนยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ว่าอักษรไตรยางศ์นะคะ แบ่งออกเป็นกี่หมู่นะคะ และในแต่ละหมู่มีพยัญชนะใดบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนก็จะมาสอนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะเริ่มผันจากอักษรกลางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จุดประสงค์กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง นักเรียนบอกความหมายของวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนบอกเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง และข้อที่สามนะคะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์นะคะ เราไปรู้จักวรรณยุกต์กันก่อนค่ะ เรื่องวรรณยุกต์นะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าวรรณยุกต์มีกี่รูปและกี่เสียงนะคะ วรรณยุกต์นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่รูปห้าเสียงนะคะ เราไปดูกันค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงของมันก็คือเสียงสามัญนะคะ รูปที่สองนะคะ เป็นรูปเอกนะคะ เสียงก็คือเอกนะคะ รูปที่สาม รูปโทนะคะ เสียงก็คือโท รูปที่สี่ รูปตี เสียงตรีนะคะ และรูปที่ห้าเป็นรูปจัตวา เสียงจัตวานะคะ ซึ่งรูปและเสียงนะคะ ในบางครั้งอาจจะ ตรงหรือไม่ตรงกันก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับหมวดหมู่อักษรที่เรานำไปใช้ผันนะคะ เมื่อเรารู้จักรูปและเสียงวรรณยุกต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนการผันวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ เราจะเรียนเริ่มจากอักษรกลางนะคะ ซึ่งเป็นหมวดหมู่อักษรที่ผันได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อักษรกลางนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ นักเรียนยังจำคำท่องได้อยู่ไหมคะ นะคะ ก็คือท่องว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งนะคะ เราก็ดึงพยัญชนะต้นออกมาได้ทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ดังนั้นคำที่มีพยัญชนะต้นทั้งเก้าตัวนี้นะคะ เราเรียกคำนั้นว่าอักษรกลางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอักษรกลางนะคะ เราผันวรรณยุกต์กันได้อย่างไรค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่เป็นคำเป็นนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่เป็นคำเป็นนะคะ มีหลักดังนี้นะคะ คำเป็นนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะ คำเป็นนะคะ ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ก็คือนมยวงนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ดูที่เสียงสระนะคะ ว่าเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว ถ้าเป็นคำเป็นจะเป็นสระเสียงยาวนะคะ ซึ่ง อักษรกลางคำเป็นนะคะ จะสามารถนะคะผันได้ครบห้าเสียงเลยนะคะ ซึ่งที่ง่ายไปกว่านั้นก็คือทั้งรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกันนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เสียงสามัญ รูปของมันก็คือไม่มีนะคะ ตามรูปเลย เสียงเอกก็จะเป็นไม้เอกนะคะ เสียงโท ก็จะเป็นไม้โท เสียงตรี เป็นไม้ตรี และเสียงจัตวา ก็จะเป็นไม้จัตวานะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติครูถามว่า คำว่าเก่านะคะ มีเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ นักเรียนเห็นไม้เอกสามารถตอบเสียงเอกได้เลย ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เด็กคนนี้นะคะ มีเทคนิคให้จำนิดหนึ่งว่ารูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ จะตรงกันนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นอักษรกลางคำเป็นนะคะ เห็นรูปวรรณยุกต์ไหน ตอบเสียงวรรณยุกต์นั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกนะคะ ฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางคำเป็นกันนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าปานะคะ ซึ่งคำนี้นะคะไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนดูที่สระนะคะ สระอาเป็นสระเสียงยาว ดังนั้นคำนี้เป็นคำเป็นนะคะ เมื่อเป็นคำเป็นนะคะ ถ้าครูถามว่าคำว่าปามีเสียงวรรณยุกต์ใด เดี๋ยวเราลองมาผันพร้อมกันนะคะ เราก็จะผันได้เป็น สามัญนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกใส่ไม้เอก เสียงโท ใส่ไม้โท เสียงตรี ใส่ไม้ตรี เสียงจัตวา ใส่ไม้จัตวานะคะ ดังนั้นนะคะ ในข้อที่หนึ่ง คำว่าปานะคะ อยู่ในช่องสามัญจึงมีเสียงสามัญนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ คำว่าเตี้ยนะคะเราก็จะผันเป็นเสียงสามัญก็คือ เตียนะคะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกเติมไม้เอก เสียงโทเติมไม้โท เสียงตรีเติมไม้ตรีเสียงจัตวาเติมไม้จัตวานะคะ ข้อที่สามนะคะ คำว่าจ๋านะคะ ช่องสามัญไม่มีวรรณยุกต์นะคะช่องเอกใส่ไม้เอก ช่องโทใส่ไม้โท ช่องตรีใส่ไม้ตรีและช่องจัตวาใส่ไม้จัตวา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะดังนั้นนะคะ คำว่าเตี้ยนะคะคำว่าเตี้ย เราเห็นไม้โทตอบเสียง เสียงอะไรคะเสียงโทนะคะเตี้ยอยู่ในช่องเสียงโทนะคะจ๋านะคะเห็นไม้จัตวานะคะไม้จัตวาอยู่ในช่องจัตวาตอบเสียงจัตวานะคะ ต่อไปเป็นอักษรกลางคำตายนะคะการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางคำตายทำได้ดังนี้นะคะ หากเป็นคำตายเราจะผันได้เพียงสี่เสียงเท่านั้นค่ะนักเรียน ก็คือ เสียงเอก เสียงโทเสียงตรีและเสียง จัตวานะคะซึ่งเสียงสามัญผันไม่ได้นะคะ ซึ่งการใส่รูปของวรรณยุกต์นะคะ ถ้าเป็นเสียงเอกนะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ส่วนเสียงโทใส่ไม้โท เสียงตรีใส่ไม้ตรีเสียงจัตวาใส่ไม้จัตวาตรงได้เลยนะคะมีแค่เสียงเอกเท่านั้นนะคะ ที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะจำไว้ด้วยนะคะเด็กๆเรามาฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางคำตายกันนะคะ ซึ่งอักษรกลางคำตายนะคะเราจะผันได้เพียงสี่เสียงเท่านั้นนะคะเสียงสามัญนะคะเสียงสามัญเราผันไม่ได้นะคะก็จะได้แค่เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญผันไม่ได้นะคะในข้อที่หนึ่งคำว่าเตะนะคะต่อไปในช่องเสียงเอกนะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงโทเป็นไม้โท เสียงตรีเป็นไม้ตรี เสียงจัตวาเป็นไม้จัตวาค่ะ ดังนั้นคำว่าเตะนะคะมีเสียงวรรณยุกต์เอกค่ะ ข้อที่สองนะคะ เสียงสามัญนะคะ ผันไม่ได้นะคะ ในช่องเอกนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ช่องโทใส่ไม้โท ช่องตรีใส่ไม้ตรี ช่องจัตวาใส่ไม้จัตวาค่ะ ข้อที่สามนะคะ ช่องสามัญนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ผันไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ไม่มีวรรณยุกต์ ไม่สามารถผันได้นะคะ ช่องเอกไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ช่องโทใส่ไม้โท ช่องตรีใส่ไม้ตรี และช่องจัตวาใส่ไม้จัตวานะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะเห็นได้ว่าในช่องสามัญนะคะ เราจะไม่สามารถผันวรรณยุกต์ได้นะคะ นอกจากนะคะเราจะใช้ผันในตารางแล้วเนี่ยนะคะ ครูฝนก็จะมีวิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือใช้นะคะนิ้วมือของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งการใช้นิ้วมือผันวรรณยุกต์จะใช้ได้เฉพาะคำเป็นเท่านั้นนะคะ โดย นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งก็จะใช้เป็นเสียงแทนด้วยเสียงสามัญนะคะ นิ้วชี้แทนด้วยเสียงเอก นิ้ว กลางแทนด้วยเสียงโทนะคะ นิ้วนางแทนด้วยเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนด้วยเสียงจัตวานะคะ เราจะใช้ได้เฉพาะคำเป็นเท่านั้นค่ะนะคะ นักเรียนนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่ใช้นิ้วนะคะ ไม่ใช้ตารางนะคะ วิธีการง่ายๆสำหรับอักษรกลางคำเป็นนะคะ เห็นรูปวรรณยุกต์ไหนตอบเสียงวรรณยุกต์นั้นได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าได้นะคะ นักเรียนเห็นเป็นไม้โทนะคะ ดังนั้นตอบเสียงโทได้เลย ง่ายมากนะคะสำหรับอักษรกลางคำเป็นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกทำพร้อมกันนะคะ ในเรื่องของบอกเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก่อนที่เราจะบอกเสียงวรรณยุกต์ได้นะคะ เราจะต้องบอกก่อนนะคะว่าคำนั้นเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าดาวนะคะคำว่าดาว จะดูว่าเป็นคำเป็นคำตายนะคะ ดูที่ตัวสะกดนะคะ แม่เกิลนะคะ แม่เกิลอยู่ในนมยวง ดังนั้นเป็นคำเป็นค่ะ ถ้าอักษรกลางคำเป็นนะคะ เห็นรูปวรรณยุกต์ไหนตอบเสียงวรรณยุกต์นั้นได้เลยคำว่าดาวไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ จึงเป็นเสียงสามัญค่ะ ข้อที่สองนะคะคำว่าเก๋งนะคะดูว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะดูที่ตัวสะกด แม่กงอยู่ในนมยวงจึงเป็น คำเป็นนะคะถ้าเป็นคำเป็นเห็นรูปวรรณยุกต์ไหนตอบเสียงวรรณยุกต์นั้นได้เลยนะคะเราเห็นเป็นไม้จัตวาตอบเสียงจัตวานะคะ ข้อที่สามนะคะคำว่าจากนะคะดูคำเป็นคำตายกอไก่อยู่ในแม่กกนะคะแม่กกอยู่ในกะบฏดังนั้นจึงเป็นคำตายค่ะ ถ้าอักษรกลางคำตายนะคะ ผันได้แค่สี่เสียงเท่านั้นนะคะ เสียงรูป ที่ไม่มีวรรณยุกต์แบบนี้จะเป็นเสียง เอกนะคะ เป็นยังไงคะเราลองทำพร้อมกันไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปนะคะครูฝนก็จะให้นักเรียนนะคะทำเองนะคะทำลงในสมุดนะคะ ทำแบบที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้นะคะสังเกตก่อนว่าคำนั้นเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะและบอกเสียงวรรณยุกต์นะคะครูฝนให้นักเรียนทำทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะตรวจ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะความถูกต้องก่อนถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะโดยทำด้วยตัวเองนะคะไม่ลอกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฝนขอจบเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ